เดินทางสองกัน มาศูนย์อาหารโรงพยาบาลจุฬาหนี คุณชายคุณสามากินข้าว อาหารเยอะแยะมากมาย มาทานข้าวที่โรงอาหารโรงพยาบาลจุฬามาทานด้วยกันค่ะ หม่ำชาชีสกัน อร่อยแน่ ลองหม่ำชาชีสนะไม่รู้อร่อยป่ะเดี๋ยวลอง ไม่รู้สิ แล้วแต่คนชอบมั้ง เดินทางกลับแล้ว การเดินทางของสาวสวย <laughs> กล้าพูด <laughs> หยองๆนะเพื่อน กลับแล้วกลับแล้ว เดินเล่นไปทั่วเลย <laughs> นุกนานมาก หน่อยสิคะอุ้ย อุ้ยน่ารักจังเลยสวัสดีค่ะพี่ใหม่น่ารักตลอดเลย ไปแล้วไปแล้วไปที่เอ้ยเด็กดีรู้จักที่ของตัวเองด้วยน่ารักจังเลย